NEW18
รายการต่อไปโปรดติดตามชม แหล่งข่าวเล่ามา
Essence ซักผ้าทุกชนิดมี anti-bac ยิ่งซักสะอาดยิ่งมั่นใจต้อง Essence
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ ก่อนจะไปอัปเดตสถานการณ์โควิด -19 นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นท่าทีของคุณศิระเจนจาคะนะคะจากพลังประชารัฐก็ไปที่สน.ชนะสงคราม ไปเอาผิด3 สสบอกว่าเนี่ยไปชุมนุมในที่ห้ามชุมนุม แล้วอีกหน่อยเนี่ยจะขยับ step ไปยุบพรรค3คนนี้เลย
จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะ
ค่ะ
มันมี เลขาพรรคเพื่อชาติก็ไปนะ คุณทวีสอดส่องเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ของพรรคเพื่อไทยก้าวไกลก็ไปกันหลายคน
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นยุบพรรคเนี่ยนะครับก็เป็นข้อสังเกตเนาะ จริงๆมันมีพรบพรรคการเมือง
ค่ะ
มาตรา 92 วงเล็บ 2 ที่พูดเรื่องการยุบพรรคเนี่ยนะครับว่าถ้าพรรคการเมืองมีการกระทำ
ค่ะ
อนาจเป็นปฏิปักษ์ ต่อการปกครองเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายแต่ว่า
อืม
กรณีที่คุณเต้ยกมาเนี่ยเอ๊ะ มันจะเข้าข่ายว่ามันเป็น
คุณศิระยกมา
มันจะเป็นปฏิปักษ์หรือไม่อะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นบนเวที
ค่ะแต่เขาไปชู3นิ้วนะเวที
แล้วก็ แม้กระทั่งในส่วนของพรรคก้าวไกลก็ไปกันหลายคนแต่ว่าไม่มีใครขึ้นเวทีไง พอไม่ขึ้นเวทีเนี่ยผมว่ามันก็เป็น อีกสถานการณ์หนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ
น้ำหนักมันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันตอนช่วงเบรก2นะครับ
ค่ะวันนี้ติดตามสถานการณ์โควิด -19 กันหน่อยนะคะวันนี้ยอดติดเชื้อทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย 249,000 รายเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่ถือว่าลดน้อยลงนะพี่เป๊ปซี่
ครับก็วันก่อนทะลุไป 300,000 นะครับ
ค่ะ
ถ้าดูเส้นกราฟิกนี่ ขึ้นลงในรอบ 4-5 วันนะ
ค่ะ
ขยับขึ้นลงต่อเนื่องตลอดขณะที่อินเดียครับอินเดียนั้นเคยไปถึง
ค่ะ
97,000 เกือบทะลุแสนนะครับแต่ว่ายังไม่ทะลุแล้วก็ เมื่อวานนี้ตัวเลขลงมา 87,000 ก็หายไปเท่าไหร่หายไป 10,000 ในขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับก็ลงมาครับ
หายไป 10,000 ค่ะ
ลงมาอยู่ที่ 3,800 นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงหมื่นนะครับตัวเลขของผู้เสียชีวิตไปดูสถานการณ์ ผู้ติดเชื้อในภูมิภาคนะครับ ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนั้นวันนี้อินโดนีเซีย ตัวเลขติดเชื้อ รายวันนี้ขึ้นมา 4,001 นะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ในกรุงจาการ์ตาเนี่ยก็ยังบอกว่ายังรุนแรงอยู่ครับ แล้วก็ติดเชื้อสะสม 204,000 เสียชีวิตสะสม 9,600 ขณะที่ฟิลิปปินส์นั้น
อืม
ติดเชื้อสะสมอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
209,000 แล้วก็เสียชีวิตสะสม 4,900 ไปดูเมียนมาหน่อยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมานั้นต้องบอกว่า ในอาเซียนนั้นสถานการณ์ของเมียนมานั้นก็ การติดเชื้อเนี่ยก็ น่าเป็นห่วงยิ่งนะครับ
โอ้
ขึ้นมา671เมื่อวานนี้นะครับ
อย่างนี้จะมีโอกาสไปแตะหมื่นแบบแซงหน้ามาเลเซียอย่างนี้มีไหมคะ
โอ้นี่ถ้าตัวเลขขยับ 500-600 ต่อเนื่องตลอดนี่อยู่ที่ 5,000 นะครับ
อ๋อ
20 วันก็ขยับถึงหมื่นแน่นอน
อืม
แล้วก็วันนี้ครับสำนักข่าวเมียนมาไทม์เนี่ยก็รายงานว่า รัฐบาลเนี่ยได้ประกาศเหมือนกับเคอร์ฟิวอะเนาะ
อืม
ก็คือล็อกดาวน์เข้มข้นที่เมืองย่างกุ้งครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเมืองย่างกุ้งนั้นสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นรุนแรงต่อเนื่องตลอดและปัจจุบันนี้เมืองย่างกุ้งนั้นมีอัตราการติดเชื้อเนี่ยรุนแรงที่สุดนะครับ ย่างกุ้งนั้นมีประชากรเนี่ย4 ล้านคน
ค่ะ
แล้ววันนี้ครับเริ่มเคอร์ฟิวหรือเริ่มล็อกดาวน์เข้มข้นตั้งแต่ช่วงเช้า8 โมงเช้าที่เวลาย่างกุ้ง ตรงกับบ้านเราก็8 โมงครึ่งตอนเช้าวันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือห้ามออกนอกบ้านตั้งแต่8 โมงเช้าไปเลยนะครับ ทำงานที่บ้าน โรงเรียนปิดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยสลับกัน2 สัปดาห์
อืม
ทำงานบ้านกับ ทำงานในสถานที่ราชการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขของเมียนมาก็ประกาศครับว่ามาตรการที่ประกาศใช้นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
อืม
เพราะว่าการแพร่ระบาดนั้นมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วก็ให้ออกนอกบ้านเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากก็คือเป็นการป้องปรามเพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมานั้นถ้าเราดูกลับไปดูกราฟิกอีกทีนะครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นกราฟิกเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าในช่วงบรรทัดล่างเลยนะครับตอนล่างสุดเนี่ย เมษากลางเดือนเมษาเนี่ยนะครับติดเชื้อเนี่ย10 20ไม่ถึง 10น้อยมากนะครับในช่วงแรกก็แปลกใจว่าเมียนมาตอนนั้นไม่ติดเลยแต่ว่านับจาก16สิงหามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจาก1คน
ค่ะ
ที่รัฐยะไข่นะครับก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปแล้วจากวันนั้นมาจนวันนี้ครับ ตัวเลขการติดเชื้อนั้นโอ้โหขึ้นไป แล้วก็วันนี้671ที่ถือว่าสูงสุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ติดเชื้อสะสม 5,805 ก็ร่วม
อืม
4,000 กว่าคนครับที่ติดเชื้อตั้งแต่วันที่16สิงหาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เสียชีวิตสะสมไปแล้ว94นะครับก็แซงไทย
อืม
ไปดูวิกตอเรียครับ สถานการณ์วิกตอเรียของออสเตรเลียนั้น
แจ่มจันทร์มากนะคะ
แจ่มจันระดับว่าดีวันดีคืนครับ วันนี้อยู่ที่ 11 ครับ
ค่ะ
แล้วก็นับจากก็คือตัวเลขวันนี้ 11 เนี่ยนะครับ ต่ำสุดในรอบ 3 เดือน
ค่ะ
กราฟเส้นกราฟฝั่งซ้ายนะครับ เดือนเมษายนนั้นก็เป็นช่วงที่ ออสเตรเลียวิกตอเรียนั้นได้รับคำชื่นชมมากว่าสามารถป้องกันการแพร่ระบาดได้อย่างดีแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมครับ ตัวเลขทยอยขึ้นมาต่อเนื่อง จนไปพีคสูงสุดเนี่ยนะครับ 5 สิงหาคมขึ้นไป
ค่ะ
725 แล้วจาก 1 สิงหามาครับ นายกรัฐมนตรีรัฐวิกตอเรียแดเนียลแอนดรูเนี่ยก็ประกาศล็อกดาวน์เข้มข้นจนถึง 13 กันยา แล้วพอถึง 13 กันยาเนี่ยนะครับ ก็ต่อยาวไปถึง 28 กันยาครับ
อืม
แล้วขณะนี้ยังไม่มีการผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าแดเนียลแอนดรูก็บอกว่าเนี่ย เราใช้มาตรการเข้มข้นเนี่ยถือว่ามาถูกทางในการป้องกันไม่ให้การระบาดแพร่ระบาดรุนแรงขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วจากวันที่ ตัวเลขต่ำ 50 เนี่ยนะครับ มีมาทั้งหมดแล้ว 11 วัน
อืม
ซึ่งทางฝั่งรัฐบาลท้องถิ่นก็คงต้องจับตาดูนะครับว่า คือสถานการณ์จะเสถียรเนี่ยมันต้อง 14 วันต่อเนื่อง
ค่ะ
ต่ำ 50 เนี่ยนะครับก็ต้องครบ 14 วัน แต่ว่าก็ทางแดเนียลแอนดรูครับก็บอกว่าแล้ว ก็เตือนบอกประชาชนนะครับ อย่าคาดหวังว่ารัฐบาลเนี่ยจะผ่อนคลายการล็อกดาวน์ที่ ลดลงอย่างมากมายคือยังต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นอยู่นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมานั้นพอลดการ์ดลงเนี่ย
ทุกคนก็โอ้
การติดเชื้อกลับมาแล้วก็ทุกคนก็มันก็เกิดสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดขึ้นนะครับ ก็คงยังต้องติดตามเฝ้าระวังต่อไปดู
ค่ะ
สหราชอาณาจักรนะครับ
ค่ะ
ในอังกฤษนั้นตัวเลขสหราชอาณาจักรวันนี้ขึ้นมาเกือบ 3,900 ครับ
โอ้
แล้วก็ติดเชื้อสะสม 394,000 เสียชีวิตสะสม 41,000 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การระบาดในระลอกที่2เนี่ยก็ยังถือว่าไม่รุนแรงกว่าระลอกที่ 1 แต่ว่าวันนี้ครับทางรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐของอังกฤษเนี่ยนะครับแมตต์แฮงค็อกก็บอกว่าทุกคนเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบในเรื่องของการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นเรื่อง social distancing นะครับ แล้วก็ไม่ปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ที่รัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะประกาศล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลย
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้บอริสจอนสันก็ออกมานะครับไม่อยากใช้มาตรการล็อกดาวน์เนี่ย ทั่วประเทศ เพราะว่ามันจะเป็น
ค่ะ
disaster ก็จะเป็นภัยพิบัติมันจะเป็น หายนะต่อเศรษฐกิจของอังกฤษเองนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ในอังกฤษนั้นตอนนี้เนี่ยขึ้นไปถึง 4,000 บางวันนี่ทะลุไป 4,000 เลย
ค่ะ
แล้วก็นายกเมืองลอนดอนครับซาดิกคานเนี่ยก็ออกมาพูดถึงแสดงความกังวลในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกว่าสถานการณ์การติดเชื้อที่เป็นอยู่ในกรุงลอนดอนเนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้มากครับบอริสจอนสันอาจจะต้องประกาศสถานการณ์ล็อกดาวน์เข้มข้นหาก
ค่ะ
สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์ไปที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคือเมืองนิวคาสเซิลกับเมืองซันเดอร์แลนด์
ค่ะ
แล้วก็คงต้องดูครับว่าในพื้นที่ตรงนั้นสถานการณ์ลดลงไหมแล้วในกรุงลอนดอนนั้นดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นนะครับในอีกสัปดาห์หนึ่งข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องประกาศมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นทั่ว UK เลย
ก็คาดหวังนะคะว่าชาวสหราชอาณาจักรจะได้ฉลองคริสต์มาสแบบรวมตัวกันไม่ใช่บ้านใครบ้านมันนะคะดูสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะสรุปสถานการณ์วันนี้เนี่ยยอดติดเชื้อสะสม
ครับ
31,259,000 รายนะคะเสียชีวิตสะสม 965,300 รายค่ะแล้วก็
อันนี้ตัวเลขตอนนี้ลงมาที่ 3% แล้วนุ่น
คือถือว่าน้อยมากๆนะคะ
โอ้ถือว่าน้อยมากครับแสดงว่ายืนยันครับว่าเชื้อที่แพร่ระบาดช่วงหลังเนี่ยนะครับความรุนแรงเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
เพราะตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับอัตราการเสียชีวิตเนี่ยทะลุไปเนี่ยนะครับร้อยละ 5.7 นี่ลงมาเหลือวันนี้ร้อยละ 3 ครับเมื่อวันก่อนยังอยู่ที่
ค่ะ
3.1
โอ้ก็คือลงต่อเนื่องนะคะมาดูเรื่องของตัวเลขการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะสูงสุดที่เพิ่มรายวันคืออินเดียค่ะ
ครับ
87,000 รายนะคะอันดับ 2 สหรัฐเพิ่มขึ้น 33,000 รายตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อที่สหรัฐทะลุ 7 ล้านแล้วนะคะอันดับ 3 คือบราซิลนะคะติดเชื้อเพิ่ม 16,000 รายค่ะอันดับ 4 ฝรั่งเศสเนี่ยกลับมาแล้วพี่เป๊ปซี่ฝรั่งเศสกลับมาอยู่ในตารางแล้วนะ
ครับ
เพิ่มขึ้น 1,569 รายนะคะส่วนอันดับ 5 คืออาร์เจนตินาเพิ่มขึ้น 8,430 รายค่ะส่วนเสียชีวิตนะคะเพิ่มสูงสุดยังเป็นอินเดียค่ะ 1,135 รายนะคะอันดับ 2 บราซิลเพิ่มขึ้น 330 รายอันดับ 3 สหรัฐเพิ่มขึ้น 294 รายค่ะอันดับ 4 อาร์เจนตินา 254 รายและอันดับ 5 เม็กซิโก 235 รายค่ะ
ครับก็ต้องไม่กาดตกนะครับแล้วก็ในช่วงต้นเดือนตุลาคมเห็นว่ารัฐบาล จะผ่อนปลนในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ก็ประมาณว่าแต่1
การท่องเที่ยวโอ้
ตุลาไม่น่าจะได้นะ1 ตุลานี่อาจจะออกวีซ่าให้
วีซ่าให้นะคะ
แล้วก็อาจจะเดินทางเข้ามาจะเป็นช่วงกลางเดือนหรือไม่ก็คงต้องรอฟังความคืบหน้านะครับเพราะรัฐบาลก็ย้ำในเรื่องนี้ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะต้อง14 วัน
กักตัว
กักตัวเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าวิเคราะห์กันหน่อยการชุมนุมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีการชุมนุมยังไงเขาปรับแผนอะไรกันไหมมันจะส่งผลไปถึงอนาคตอย่างไรวิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ
โตโยต้าจัดมหกรรมขับเคลื่อนความสุข Drive Economy สินค้าชั้นนำพร้อมส่วนลด 80%สนุกกับความบันเทิง จองและออกรถลุ้นคอนโดลุ้นบินฟรี 24-27 กันยายนนี้ ที่ Toyota Driving Experience Park บางนา และโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศถึง 11 ตุลาคมนี้
กรมการค้าภายในร่วมกับศูนย์การค้าสยามพารากอน จัดงาน Fruit in the City The Local to Town เทศกาลอาหารถิ่น ผลไม้ไทยใจกลางเมือง ยกทัพผลไม้หลากหลาย และอาหารถิ่นจากทั่วประเทศสู่ใจกลางเมือง พบกัน 18-22 กันยายน 2563 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน จัดโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
สำรวจโลกพบกับ
มีป่าปล่องภูเขาไฟใจกลางทะเลทรายคาราคุมประเทศเติร์กเมนิสถาน ผมจะไปที่นั่นเพื่อศึกษาและสำรวจสิ่งมีชีวิตในป่าปล่อง ถ้าผมเจอสิ่งมีชีวิตในนั้น เราคงจะได้คำใบ้ที่ช่วยไขความลับของการเกิดสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น และนั่นแหละครับ ทำให้ผม
Hell Gate ประตูนรก จันทร์ที่ 21 กันยายน 3 ทุ่ม สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ New18
ชีวิตเต็มไปด้วยการเดินทาง และทุกการเดินทางจะเติมเต็มความหมายให้ชีวิต เป็นเจ้าของ All New Corolla Cross วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
Essence ซักผ้าทุกชนิดมี anti-bac ยิ่งซักสะอาดยิ่งมั่นใจ ต้อง Essence
กลับมาช่วงนี้นะคะ ติดตามวิเคราะห์กันหน่อยถึงการชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตั้งรับอย่างเต็มที่ก็จะมีแนวรั้วลวดหนามที่บริเวณสะพานมัฆวานปรากฏว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไปถึงจุดนั้น มันยังไม่ไปถึงจุดวิกฤตมันก็เลยเรียบร้อยดีค่ะ
แหมนู่นในวันก่อนที่จะมานี่เราก็รายงานข่าวสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์นี้นะครับโอ้โหปั่นกัน
ค่ะ
แล้วคนที่มาปั่นเนี่ยนะครับก็เป็นนักการเมืองพรรคเพื่อไทยต้องระบุชื่อเลยนะครับ
จะมีมือที่ 3 ค่ะ
พูดในสภาเนี่ยคือคุณชลน่านหมอชลน่านเนี่ยครับก็ไม่น่าเชื่อว่าจะพูดอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
บอกว่าทางการเนี่ยแต่ว่าหมอชลน่านก็อ้างว่าได้ยินมา ว่ารัฐบาลจะมียุทธการมัฆวานรังสรรค์ปราบปรามนักศึกษาอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม
ได้ยินจากงานเลี้ยงของทหาร
ก็พูดในสภาเหมือนกันว่าเนี่ยทหารเตรียมยึดอำนาจทหารลพบุรีนี่นิ่งผิดปกติมีการเคลื่อนไหวเตรียมยึดอำนาจ แล้วคนสุดท้ายนี่ก็เป็นคุณอะไร ของพรรคเพื่อไทย ที่
อ๋อคุณสมคิดเชื้อคง
คนนี้ก็ออกมาเป็นประธานที่ไป
เป็นอนุกรรมาธิการการปกครองนะคะ
ดูการชุมนุมแล้วก็บอกว่าเนี่ย มีการเคลื่อนไหวมีมือที่3เตรียมมาป่วนอะไรเนี่ยครับแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้ก็ต้องทั้งสองฝั่งนะ
ค่ะ
คือทางฝั่งรัฐบาลเองนายกก็ย้ำแล้วก็ให้ใช้มาตรการไม่ใช้ความรุนแรงในขณะที่ฝ่ายผู้ชุมนุมกลุ่ม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยนะครับก็ไม่ตัดสินใจที่จะเดินไปที่ทำเนียบ
ค่ะ
เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าคนมาร่วมชุมนุมเนี่ยนะครับน้อยผิดคาด เคยประเมินกันถึง 50,000 60,000 ไปถึงแสนเนี่ยนะครับแต่ว่าผู้จัดก็บอกว่าเนี่ยมากันแสนสองแสนแต่ดูพื้นที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
20,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเต็มที่ก็ 30,000 คือมันไม่น่าเยอะกว่านั้นแต่ว่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คนมาเนี่ยผิดความคาดหมายก็ทำให้ทางแนวร่วมนักศึกษาเนี่ยครับต้องปรับแผน
ค่ะ
แล้วก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเดินไปถึง สะพานมัฆวาน
อืม
ถ้าไปถึงตรงนั้นนะครับมันก็เป็นแนวสุดท้ายที่ทางรัฐบาลเนี่ยวางแนวไว้เพราะว่ามีการประเมินจากฝ่ายความมั่นคงเหมือนกันครับว่าหากทางนักศึกษามากันเยอะชุมนุมกันเยอะแล้วมาเนี่ยอาจจะต้องตีฝ่าแนวมัฆวานรังสรรค์ไป
ค่ะ
แล้วก็เป้าหมายเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่อยู่ที่ทำเนียบอาจจะเลยไปถึงพระรูปเพราะมีการพูดถึงหมุดอันนี้ก็เป็นการประมาณสถานการณ์ของฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ
แล้วก็คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็มีการตั้งวอลลุ่มหรือว่าตรวจสอบกันนะครับแล้วก็ในที่สุดทางฝ่ายนักศึกษาก็คงประเมินสถานการณ์แล้วเมื่อผู้ชุมนุมวันที่ 19 มา 20,000 กว่าเนี่ยครับซึ่งเป็นการประเมินทั้ง
อืม
BBC ทั้งอัลจาซีรานะครับ
ค่ะ
ในหนังสือพิมพ์ในออสเตรเลียคือประเมินตัวเลขประมาณนี้
เออ
ก็อยู่ที่ตรงนี้เพราะนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับมันหายไปอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วจะไปเดินอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันไม่สามารถทำได้เลยแล้วก็ลงเอยกันในภาพที่เห็นนะครับมีการยื่น
ออกข้อเรียกร้องผ่านทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จดหมายยื่นข้อเรียกร้อง ให้ ใช่ครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ไม่ได้มีการเผชิญหน้าเพราะว่าถ้าไปถึงสะพานมัฆวานเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นได้ซึ่งตรงนี้มันก็สวนทางกับที่มีการมองกันว่าทหารเนี่ยลองเงื่อนไขสร้างสถานการณ์เพื่อจะยึดอำนาจซึ่งถ้าเราพูดไปแล้วนะครับว่าสถานการณ์ผมพูดมาตลอดว่ากองทัพกับรัฐบาลเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกภาพ
ค่ะ
แล้วผมไม่เชื่อเลยว่าจะมีการยึดอำนาจ
อืม
ก่อนกันยาสิ้นกันยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้มีปัจจัยอะไรเลยเพราะถ้าทหารต้องการยึดอำนาจเนี่ยเขาต้องสร้างเงื่อนไข
อืม ค่ะ
เหมือนอย่างเหตุการณ์เมื่อ 6 ตุลา 19 ก็มีการสร้างเงื่อนไขเข้าไปในธรรมศาสตร์เพื่อให้เกิดสถานการณ์และนำไปสู่การยึดอำนาจแต่ทั้งหมดนี้ที่เป็นการมโนของฝ่ายที่ปลุกระดมเนี่ยนะครับทหารจะยึดอำนาจเนี่ยมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนั้นเลย
เออ อืม
แล้วก็เหตุการณ์มันก็จบลงด้วยดีนะครับฝั่งนักศึกษาเองผมว่าก็ระมัดระวัง
ค่ะ
ในการเคลื่อนไหวแล้วก็จบลงด้วยการยื่นหนังสือยื่นเอกสารให้กับทางผบชน.นะครับแล้วก็คนที่มาชุมนุมเนี่ยนะครับจากสังเกตเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมว่ามากกว่าครึ่งเนี่ยก็จะเป็นคนเสื้อแดงที่มาจากต่างจังหวัดที่มีการขนกันเข้ามาเนี่ยครับ
ค่ะ อา ค่ะ
นักศึกษานี่ดูแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยเทียบแล้วน้อยมากอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ดูแล้วเนี่ยครับสถานการณ์มันก็พีคไปละ
อืม อืม
เหตุการณ์ก็ไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงแม้กระทั่งวันที่ 24 นี้จะไปชุมนุมในส่วนของทางสภาผู้แทนราษฎร
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าเป็นสสไปอยู่ในวงชุมนุมเนาะ
ครับ
มีชู3นิ้วด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันจะไปถึงสเต็ปยุบพรรคได้เลยไหมคะ
ครับอันนี้เราก็เคยวิเคราะห์กันนะครับเรื่องมาตราพรบพรรคการเมืองที่ยุบพรรคเนี่ยนะครับมี 7-8 ข้อในนั้นก็คือพรรคการเมืองมีการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้นะครับเคยมีการร้องเรียน มีการร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยคุณดร.ณัฐพรโตประยูรแต่ว่าศาลก็ไม่ได้วินิจฉัยประเด็นนี้เพราะศาลมองว่า
ค่ะ
คำร้องของดร.ณัฐพรเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่า
เพราะไม่ใช่คณะกรรมการไม่ใช่กกต.
ใช่ครับและในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็คงจะต้องรอศาลรัฐธรรมนูญว่าเพราะมีการชี้มีการส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 49 ที่มองว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับอาจจะผิดรัฐธรรมนูญเข้าข่ายล้มล้างการปกครองไหม
ค่ะ อืม
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า คำร้องของดร.ณัฐพรเนี่ยนะครับฟังได้ว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้เรียกร้องปฏิรูปสถาบันเนี่ยนะครับผิดรัฐธรรมนูญหรือ ต้องการล้มล้างการปกครองเนี่ยครับมันก็จะมีผลกระทบถึงการเคลื่อนไหวต่อๆไปแต่ว่า
ล้มล้างการปกครอง อ๋อ
ในการชุมนุมเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยครับเราไม่เห็นนักการเมืองขึ้นเวทีของนักศึกษาเลย
เขาเหมือนแบบสังเกตการณ์อยู่ข้างล่าง
ใช่แล้วผมคิดว่านักการเมืองเหล่านี้เข้าใจดีครับแล้วก็ระมัดระวังมากเพราะหากขึ้นไปร่วมปราศัยบนเวทีเนี่ย
อืม
ก็อาจจะถูกมองได้ว่ามันจะเข้า 92 วงเล็บ 2 มีการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับอย่างคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลหรืออย่างคุณธนาธรคุณช่อเนี่ยครับหรืออย่างมงคลกิจหลายคนที่ไปเนี่ยครับไม่มีใครขึ้นเวทีของฝ่ายนักศึกษาเลยเพราะฉะนั้นประเด็นที่จะมีการร้องไปสู่การยุบพรรคการเมืองนะครับหรืออย่างที่คุณศิระออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับผมว่าประเด็นยุบพรรคการเมืองเนี่ยไม่น่าที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกนะครับชู3นิ้วสัญลักษณ์อย่างคุณเต้บอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
3นิ้วก็หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นการ เป็นบรรยากาศสีสันนะครับแต่ว่าถ้าจะนำไปสู่การยุบพรรคเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่น่าเป็นไปได้ซึ่งอันนี้ก็คงต้องไปดูนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยในประเด็นมาตรา 49 ของ
อาจารย์ณัฐพรยังไงนะคะ
อาจารย์ณัฐพรยังไง แล้วนักการเมืองที่ไปเคลื่อนไหวจะเป็นอะไรอย่างนั้นไหม
ค่ะคือหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมเนี่ยคืออยากให้มีสสรแล้วร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับวันนี้เนี่ยมี
ครับ ครับ
Morning Talk ของกลุ่มสวด้วยนะคะสรุปยังไงดีคะ
ครับ ก็วันนี้เท่าที่ตรวจสอบนะครับวันนี้ก็มีการเสวนาพูดคุยกันแล้วในที่ประชุมก็ส่วนใหญ่เลยเห็นว่าการตั้งสสรตามข้อเสนอของพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับแก้256แล้วตั้งสสรเนี่ยโอกาสความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้น้อยมาก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพในที่ประชุมนะครับแล้วก็ในส่วนของ เป็นญัตติ256ก็คือ ตั้งสสรเนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่ครับที่ในวันที่23
ค่ะ
24นี้จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันแต่ว่าแนวโน้มสวท่านหนึ่งที่ผมคุยด้วยนะครับก็บอกว่าโอกาสที่จะได้เสียงสนับสนุนจากสว1ใน3นะครับหรือ84
อืม
เพื่อสนับสนุนให้ตั้งสสรเนี่ยไม่น่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้เพราะเห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นในสถานการณ์อย่างนี้
ค่ะ
แล้วยังต้องใช้เงินอีก หมื่นกว่าล้านเพื่อจะตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งที่ฉบับนี้เนี่ยครับใช้มาปี
อืม
60 ผ่านการลงประชามติมาสวที่ร่วมเสวนาก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตั้งสสร
ค่ะ อืม
ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันหน่อยหลังจากมีการประกาศเรื่องของการโยกย้ายนายทหารประจำปีออกมาเนี่ยเหตุผลอะไรถึงผลออกมาแบบนี้มันมีการเบียดแซงอะไรกันเกิดขึ้นเดี๋ยววิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ
ชีวิตเต็มไปด้วยการเดินทาง และทุกการเดินทางจะเติมเต็มความหมายให้ชีวิต เป็นเจ้าของ All New Corolla Cross วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
สำรวจโลกพบกับ
ร่างกายของกบสามารถมีอุณหภูมิอยู่ที่ 29 องศาเซลเซียส หรือที่ 9 องศาเซลเซียส ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอก ไม่ว่ามันจะนั่งอยู่กลางแสงแดด ใต้ร่มเงา กบบางชนิดสามารถลดอุณหภูมิร่างกายให้ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำ ซึ่งก็คือ น้ำแข็ง
รูปทรงจากธรรมชาติ จันทร์ที่ 21 กันยายน 2 ทุ่ม 10 นาทีสำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ NEW18
เปิดโลกทัศน์ใหม่ เปิดพื้นที่สีเขียว เปิดสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า เปิดสู่ความยั่งยืน ที่ NEW18
Essence ซักผ้าทุกชนิดมี anti-bac ยิ่งซักสะอาดยิ่งมั่นใจต้อง Essence
หลังจากมีการประกาศการโยกย้ายนายทหารประจำปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายคนก็ต้องวิเคราะห์ค่ะ
ครับ
เพราะปกติแล้วเนี่ยตำแหน่ง 5 เสือทบเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งหลักๆทัพ1ถูกไหมคะทัพ3อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าแม่ทัพภาค 4 ซึ่งปกติแล้วตำแหน่งเนี้ยโอกาสที่จะเบียดแซงมาเนี่ยมันน้อยมาก
โอ้ครับ น้อยมาก
แต่งวดนี้ได้มา
ครับน้อยมากครับ
มีปัจจัยอะไรเกื้อหนุนคะ
ครับเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีเลย
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ลงทำข่าวในพื้นที่ภาคใต้ตลอดเนี่ยนะครับก็เห็นการทำงานที่โดดเด่นมากของพลโทพรศักดิ์เนี่ยครับในเรื่องของด้านความมั่นคง
ค่ะ
เรื่องชปจรยุทธ์เนี่ยครับซึ่งเป็นแนวคิดของพลโทพรศักดิ์เลยเพราะว่าตั้งกำลังหน่วยทหารขนาดเล็กขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อที่จะเอาไปลุกในหมู่บ้านที่มีการจัดตั้งของกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับ
ค่ะ
ในภาพนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ท่านแม่ทัพเนี่ยไปเยี่ยมกำลังพลดูการฝึกในเรื่องของชปจรยุทธ์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่กองทัพภาคที่4นะครับใช้คลี่คลายสถานการณ์ความไม่สงบตลอดช่วง2
ค่ะ
ปีที่ท่านอยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่ท่านให้โอวาทนะครับหลังจากดูการฝึกแล้วเนี่ยท่านก็ให้โอวาทถึงการทำงานของจปจรยุทธ์ไปฟังเทคนิคท่านครับ
ใต้เนี่ยงดใช้ถนนเด็ดขาดใช้ภูมิเทศเท่านั้นนะครับแต่เมื่อไรเราต้องใช้รถต้องคุ้มครองได้ และหัวใจข้อคือต้องประสานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือชรบในการ ผนึกกำลังบริการเราจะมัดเอาอยู่นะ เมื่อกี้ก็พอฟัง สถานการณ์ทั่วไประเบียบการนำหน่วยต้องมีโดยเฉพาะพื้นที่คับขันปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเช่นคอสะพานถูกต้องไหมมีปัญหาตลอดคอสะพานหรือต่างๆเนี่ยพื้นที่คับขันนี้ต้องอยู่ในระเบียบการนำหน่วยได้ทำไหมใช่ไหมก็ต้องเผยแพร่และรู้ถึงน้องๆพลเลย น้องๆทหารคนสุดท้ายนี่คือหลักการสำคัญไม่ใช่เรารู้คนเดียวต้องรู้ทุกคนเพราะชุดไม่เยอะ12 คน10 คนเนี่ยทุกคนต้องทำหน้าที่แทนกันได้ ถูกต้องไหมครับ นี่คือหัวใจนะแต่เท่าที่ดูสังเกตการฝึกจากศูนย์ฝึกและจากอะไรแม่ทัพก็พอใจผลที่ออกมานี่คือขวัญกำลังใจ นะครับก็ขอให้พวกเรามุ่งมั่นตัวนี้แล้วก็ มีศรัทธาในการเขาเรียกอะไรในการ อันนี้ การใช้บุคคลในการรบหรือจากการฝึกจากศูนย์ฝึกมาเนี่ยให้ใช้ประโยชน์เต็มที่ ถูกต้องไหมครับต้องมีหลักการระเบียบการเมืองหัวใจพื้นที่คับขันพื้นที่ท่าข้ามพื้นที่ต่างๆต้องใช้อย่ามองข้าม
คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับช่วงที่ท่านอยู่เนี่ยน้อยมากเพราะว่า ท่านกำชับเลยว่าไม่ให้ทหารเนี่ยเดินถนน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นเป้าในการวางกับระเบิดอะไรเนี่ยซึ่งเกิดความสูญเสียตลอดซึ่งท่านก็เป็นนายทหารที่เติบโตในทัพ4ตลอดนะครับแล้วก็พอไปแม่ทัพเนี่ยก็มีแนวคิดในเรื่องชปจรยุทธ์ผมก็สัมภาษณ์ท่านนะครับได้ถามท่านในเรื่องนี้เหมือนกันว่าแนวคิดอะไรที่ทำให้เกิดความคิดใช้ชปจรยุทธ์เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร
อืม ค่ะ
ไปฟังท่านตอบครับ
เมื่อก่อน ครับฝ่ายผู้ก่อเหตุรุนแรงก็จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เมื่ออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับฝ่ายพี่น้องประชาชนหรือผู้นำท้องถิ่นต่างๆก็มีความกลัวไม่กล้าแสดงออกต่างๆสิ้นผมเข้าในพื้นที่ก็ได้ทราบปัญหาเกิดจากความกลัวนั้น แล้วก็ถามเขาว่าเขาต้องการให้ กลัวกำลังพลทหารเราพี่น้องชุดหน่วยของเราเนี่ยครับไปช่วยดูแลเขาหน่อยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยผมก็ได้เกิดความคิดที่จัดชุดจรยุทธ์ขึ้นมานะครับเข้าไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกินนอนด้วยกันตามหมู่บ้านท้ายหมู่บ้านเพื่อจำกัดเสรีโจรและให้กำลังใจพี่น้องประชาชนครับ
และแนวคิดนี้ก่อนที่จะขับเคลื่อนได้เนี่ยต้อง เตรียมการยังไงครับ
ก็ต้องปรับพอสมควรนะครับจัดกำลังใหม่นะครับเปลี่ยนแปลงวิถีทหารทั้งหมดจากการอยู่ในฐานประการเป็นออกไปนอนนอกฐานนะครับเพื่อไปจำกัดเสรีของการเคลื่อนไหวของฝ่ายผู้ก่อเหตุรุนแรงซึ่งอยู่ในหมู่บ้านและหลังจากเมื่อเราดำเนินการนี้ขึ้นมาผู้ก่อเหตุรุนแรงก็อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ก็ต้องออกมาข้างนอก และที่สำคัญคือฝันของชาวบ้านผู้ใหญ่กำลังต่างก็กล้าบอกเจ้าที่รัฐมากขึ้นจนกระทั่งนำไปสู่สาเหตุการปะทะหลายครั้งที่เกิดขึ้นจากพี่น้องประชาชนได้โทรศัพท์ไปหาแม่ทัพบ้างบอกเจ้าที่บ้างเพื่อไปบังคับใช้กฎหมาย
ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานี้พูดได้ไหมครับว่าการทำงานของชปจรยุทธ์เนี่ยมันพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่
ครับ ก็คงจะทราบ ผมคงบอกมากไม่ได้ ก็ให้ดูสถานการณ์ขึ้นแล้วกันนะครับไม่ว่าการเงียบของการหรือการปะทะหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับซึ่งการบังคับใช้กฎหมายประสบผลสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับและเสียงตอบรับนะครับทุกอย่างยังคงยืนยันพอใจในชุดจรยุทธ์ตัวนี้อยู่นะครับ
เนี่ยนุ่นผมว่านะครับบทบาทท่านเนี่ยในเรื่องความมั่นคงเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งเลย
ค่ะ
ที่ทำให้การปรับโยกย้ายครั้งนี้นี่นะครับท่านเบียดแม่ทัพ2 เบียดแม่ทัพ3ที่เป็นเตรียมทหารรุ่น20เหมือนกันเนี่ยนะครับออกแล้วก็ท่านก็แบบคือ
อืม ค่ะ
ห้าเสือเนี่ย นิ่งอยู่ ที่ไม่ได้ขยับเลย2ท่าน ก็จะมีเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ3ท่าน
ค่ะ อืม
1ใน3เนี่ยก็คือพลโทพรศักดิ์พูลสวัสดิ์
อ๋อ
แล้วก็เท่าที่ฟังมาก็คือการทำงานที่โดดเด่นไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของด้านความมั่นคง เรื่องยาเสพติดนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสถานการณ์โควิด
อืม
ที่ท่านเข้ามาบูรณาการมาการประชุมสั่งการแล้วก็ประสานทุกส่วนนี่นะครับทำให้สถานการณ์โควิดใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเหมือนกับนิ่งแล้วก็ไม่ขยายตัวไม่ลุกลามไป
อ๋อนะคะนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญแหละก็คือในโอกาสที่ทำให้แม่ทัพภาค 4 เนี่ยตีตื้นขึ้นมาแล้วมาอยู่ใน5เสือทบได้นะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของแหล่งข่าวเล่ามาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ
ครับ